ຈາກທີ່ຕອນຕົ້ມແລກ ตอนแรกกัน อันนี้กะสิเป็นหนังงัว ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ มื้อก่อนน่ะไปเอาขี้เหล็กมาให้อ่อมให้เจ้านายกินเนาะ แต่ว่าขี้เหล็กบ่มี มันแก่เบิดเลยจ้ะ บัดทีนี้น้องสาวอันเจ้านาย เพิ่นเอาขี้เหล็กมาให้พี่น้องเอ้ย หลายหลายพี่น้องเอ้ย เฮ้ย บุ้ง โอ้ย โอ้ย แป๊บนึงเด้อพี่น้อง บุ้ง อ้าย ว่าสิว่าหยังก็เห็นบุ้งแล้วก็ลืมพี่น้อง บัดทีนี้นะสิอ่อม เพราะว่าเจ้านายเพิ่นมักกินอ่อมขี้เหล็กแบบลาวๆ แบบบ้านมะนาวกินเนาะจ้ะ ใส่อันข้าวเบือ แล้วก็ใส่อันดอกผักบัว ดอกต้นหอม แล้วก็น้ำยานาง เพิ่นมักกินแบบนั้นเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยว่าอยากกินก่อนกลับบ้านนะ อันอ่อมไว้ให้เพิ่นกินแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยาก เพิ่นว่า บัดทีนี้น้องสาวอันเจ้านายเพิ่นก็เลยเอามาให้แบบหลายแฮงเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดได้สิอันนี้เบิดอยู่บ่พี่น้อง เฮาต้องเอาแต่ใบอ่อนๆ นี่เนาะจ้ะ แต่ก็อ่อนเกือบเบิดเลยจ้ะ มีแต่อันอ่อนๆ เลย เลือกเอาแต่อันอ่อนๆ นี่กะขูดแล้วกะเอาไปต้ม ต้มหลายๆ น้ำเนาะ ต้มหลายๆ น้ำแล้วเฮาก็จั่งเอาไปตำ ตำ ตำ <coughs> ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะ ยังบ่ทันละหายดอกจ้ะ ไอเมื่อยนำไอเจ็บคอแฮงเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แบบบ่เซาจักเทื่อน่ะ กินยาก็กินไปหลายแล้วจ้ะ กินยาก็กินไปหลาย จนเบิดแหละ ซื้อยามากินก็ได้ แต่กะยังบ่เซาไออยู่เนาะจ้ะ จักเป็นหยังก็บ่ฮู้ น้ำอุ่นน้ำหยังก็กิน น้ำอุ่นก็บ่กิน น้ำอุ่นก็บ่เซา ก็กินน้ำร้อน กินน้ำร้อนก็ยังบ่เซาอยู่จ้ะ ตอนนี้นะ เมื่อยแล้ว ทรมานแฮงแบบ อุ้ย เมื่อยแฮง เมื่อยนำไอเนาะจ้ะ บ่ได้มีคงมีไข้หยังดอก มีแต่ไอซื่อๆ เนาะจ้ะพี่น้อง <coughs> เข้าเรื่องคือเก่าจ้ะ ขูดเอาแต่ใบอ่อนๆ เนี่ยจ้ะ แล้วก็เอาไปต้ม คือสภาพตอนนี้กะมะนาวกะยังอยู่ในชุดนอนอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่ายังบ่ทันอาบน้ำ กวาดบ้านถูบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็กวาดบ้านถูบ้านเรียบร้อยแล้วกะว่าสิอาบน้ำเลยจ้ะ แต่ว่าน้องเจ้านายเพิ่นให้เอาขี้เหล็กมาให้ก่อน ก็เลยได้จัดการตัวนี้ก่อน ต้มมัน ขูดขี้เหล็กเสร็จแล้วเอาไปต้ม แล้วก็จั่งค่อยไปอาบน้ำ หลายแฮงเลยจ้ะ <coughs> ต้มแล้วก็อ่อมให้เพิ่นกินเนาะ แล้วก็ตักใส่ถุงไว้ ใส่ช่องแข็งไว้นำ แบบเอาออกมากินเทื่อละหน่อย เพราะว่ามันหลายแฮงเนาะจ้ะ กินทีเดียวก็สิบ่เบิดดอก เพราะว่าหลายแฮงอีหลี อ่อนๆ เลยจ้ะพี่น้อง แบบว่า แซ่บๆ เนาะ ถ้ามีหอยน่ะ มีหอยขม อ่อมใส่หอยขม มาดโธ่ ใส่หนังเค็มนำเนาะจ้ะ อ่อมใส่หอยขม แล้วก็อ่อมใส่หนังเค็ม แบบโอ้ย สุดแซ่บเลย สิหาซื้อหอยขมอยู่ไสเด้เนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย <coughs> สิหาซื้อหอยขมอยู่ไสเด้มาใส่ ไข่มดแดงก็ดีเด้อจ้ะ อ่อมใส่ไข่มดแดงก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิ ถ้าพี่น้องก็ถ้าเบิ่งตอนอ่อมเนาะจ้ะ ว่าสิเป็นหน้าตาแนวใด แต่สำหรับอ่อมขี้เหล็ก โอ้ย สุดยอดเลยนะจ๊ะ ใส่ข้าวเบือเหนียวๆ แซ่บๆ เลยเนาะจ้ะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยไอ เมื่อยเจ็บคอ บ่ได้มีไข้มีหยังดอก เพียงแต่ว่ามีแต่ไอซื่อๆ จ้ะ ไอแล้วก็เจ็บคอ ยาหยังก็กินเบิดแหละพี่น้องเอ้ย รูดเอาอ่อนๆ นะจ๊ะ <coughs> น้ำก็บ่ทันอาบ หน้าก็ยังมันเยิ้มอยู่จ้ะ ยังใส่ชุดนอนอยู่ งามแฮง งามแฮง งามแฮงเนาะพี่น้อง อ่อนแท้อ่อนว่า อ่อนอีหลีอีหลอ ก็คือแบบว่ามะนาวบ่ได้ย้านหยังดอก ตอนนี้นะ ระวัง ระวังโตบ้งเนาะจ้ะ เพราะว่าเสียวสันหลัง ย้านบ้ง โตน้อยๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ย น่าย้านบ้งแฮงๆ เห็นแล้วก็ร้อนเลยแหละจ้ะ ก็พยายามอยู่ พยายามสิบ่ย้านหั้นนะ <coughs> ก้านอ่อนๆ แบบนี้ก็เอาได้เนาะจ้ะ ไปต้ม <coughs> โอ้ย เมื่อยนำไอเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เซาจักเทื่อ เขาเจ้าว่าให้กินน้ำอุ่น แต่กินน้ำอุ่นก็บ่เซา ก็จนกินน้ำร้อน กินน้ำร้อนก็ยังบ่ดีขึ้นอยู่เนาะจ้ะ กินยาก็จนเมื่อยกินแล้ว จนยากินแล้วยานะจ๊ะ รู้สึกว่าแฮงกินมันแฮงไอหั้นนะจ๊ะ ยานะ ก็เลยอย่ากิน ก็สิไปกินหยัง ก็สิกิน เฮ็ดแจ่วปลาแดก กินกับหมากม่วง ลองเบิ่งว่าสิเซาอยู่บ่ <coughs> อู้ หลายแฮงอีหลีเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งมะนาวสิอ่อมให้เบิ่ง อ่อมเห็ดเหนียวๆ เนาะจ้ะ อ่อมเห็ดเหนียวๆ แล้วก็คำข้าวแบบว่า คำข้าวต้วยพี่น้องเออ ข้าวเหนียวต้วย ต้วย คือตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่แฮง ตัวใหญ่ พี่น้อง ตัวใหญ่ค่ะ ตัวที่ชอบ ที่ชอบเลยนะ สิหยองบักนาวแตกเลย บักนาวแตกเลยจ้า มันเป็นตาย้านแฮงเด้อจ้าเด้อ ซื้อ ว้าย โอ้ย คือชื่อว่าบ้งนี่สิตัวน้อยตัวใหญ่ก็บ่เอานำเด้อจ้าเด้อ ทรมานใจแฮงเลยตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว เฮ็ดไปร้อนไปเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ต้มขี้เหล็กเด้อจ้ะ แบบหม้อเบอร์ 38 ใส่น้ำลงไป หม้อเบอร์ 38 หมักหลายๆ เลยจ้ะ แน่นตึกเลย แบบหลายแฮง บ่เคยต้มขี้เหล็กหลายปานนี้จักเทื่อเด้อพี่น้อง หลายอีหลีเด้อจ้ะ หม้อใหญ่แฮงเลยจ้า บ่เคยต้มขี้เหล็กหลายปานนี้จักเทื่อ แต่ว่าต้มแล้วก็สิยุบลง ก็สิเหลือบ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง หลายคักอีหลีเด้อจ้า อู้ ต้มไว้แล้วก็สิไปหาอาบน้ำ ตอนแลงก็สิไปหาซื้อใบยะนาง ซื้ออันดอกผักบัวมาใส่เด้อจ้ะ จากที่ตอนต้มแรก ตอนแรกก็เต็มหม้ออาญะเนาะจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้ต้มไปต้มมาก็ยุบลง ยุบลงเหลือหน่อยหนึ่ง เป็นน้ำที่สอง น้ำที่สามแล้วเนาะจ้ะ เปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆ แต่ก็บ่ให้จืดคักหลาย ถ้าต้มจืดคักหลายมันสิบ่มีรสชาติของขี้เหล็กเนาะ มันก็สิบ่แซ่บเนาะจ้ะ ก็ต้มประมาณหนึ่ง เดี๋ยวก็ปิดไฟแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็สิได้ทำการอ่อมนะจ๊ะ บาดนี้พี่น้อง ตอนนี้มะนาวก็ไปตลาดกลับมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มาได้หยังแหน่ ได้ข้าวเหนียวสี่ห่อมากินกับเจ้านาย แล้วก็หนังงัว หนังงัวมาใส่อ่อมขี้เหล็กเด้อจ้ะ แล้วก็ใบยะนาง แล้วก็ใบแมงลัก ใบแมงลักกับดอกผักบัว มาใส่แกงอ่อมขี้เหล็กเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน เพราะว่าไปฮอดตลาดแล้วย่างออกตลาดแล้วก็ลืมใบยะนาง ได้กลับไปใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิเริ่มไปแกงเนาะจ้า บัดนี้ ข้าวเหนียวก็มาบ่ทัน นึ่งบ่ทันนะจ๊ะ ก็เลยซื้อเอาสี่ห่อ คนละสองห่อกับเจ้านาย เจ้านายผู้ชายบ่กินเด้อจ้า กินแต่เจ้านายผู้หญิงเด้อจ้า เดี๋ยวไปเริ่มลงมือตำกันเลยพี่น้อง ตำข้าวเบือก่อนเด้อพี่น้อง ตำข้าวเบือแล้วก็ พริกดิบก็สิได้หอมๆ ใส่พริกแห้งก็ได้ ต่างแต่ว่าใส่พริกดิบนี่สิหอมสิแซ่บกว่าเด้อจ้ะ ตำให้แหลกๆ เลยเด้อจ้า เพื่อสิได้กินบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง อ่อมขี้เหล็กยากอยู่จ้ะ เพื่อสิแล้วบ่แม่นง่าย ตำข้าวเบือกับพริกแหลกแล้วกะ อันนี้ก็สิเป็นขี้เหล็ก ขี้เหล็กที่ต้มแล้วจืดแล้ว ต้มจืดแล้วเนาะพี่น้อง ก็ปั้นน้ำออก ปั้นน้ำออกแล้วก็เอาลงมาตำ ตำใส่กันกับข้าวเบือ ตำใส่ไปเลยทีละหน่อยนะจ๊ะ สิบ่เบิด คน ตักข้าวเบือขึ้นมาให้กด ตำแหลกได้ที่แล้ว น้ำยานางที่ปั่นไว้เด้อจ้า น้ำยานางปั่นไว้ ก็ใส่ลงไปทีละหน่อย ทีละหน่อย ใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อน มันหลายจองแล้ว มันก็บ่น้อยแล้วจ้า เดี๋ยวใส่ใหม่เด้อจ้าเด้อ ค่อยๆ คนๆ คนๆ เด้อจ้าเด้อ คนๆ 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 ให้เป็นเนื้อเดียวกันเด้อจ้าเด้อ ใส่ลงไปอีก แต่ละเทื่อนี่อ่อมบ่พอกันกินเนาะจ้ะพี่น้อง แต่รอบนี้หวังว่าสิพอกันกิน เพราะว่าอ่อมหลายแฮง แล้วก็ใส่ลงไปเรื่อยๆ แล้วเราก็สิเอาไปเทใส่หม้อ เทใส่หม้อต้มเด้อจ้ะ เทใส่หม้อแกงเด้อจ้ะ แกงใส่เครื่องอิหยังหลายๆ อย่างเลย เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนแกงกันเลยเนาะจ้ะ โป๊ะโป๊ะใส่แล้ว ปาดโธ่ คือเป็นตาแซ่บแท้ อู้ สิบ่ล้นหม้อบ่เนาะจ้ะ นี่ ปาด คือหลายคักแท้ ล้างครกเด้อจ้ะเด้อ น้ำยานางล้างครก ของแซ่บก็เฮ็ดกินยากแหน่น้อยหนึ่งเนาะจ้ะ เตรียมของมานี่หลายชั่วโมงแล้ว ยังบ่ได้กินอยู่ เพื่อสิได้กินบ่แม่นของเล่นๆ เด้อจ้ะเด้อ เอา บาด พี่น้องเอ้ย เป็นไง เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงมาใส่ อันนี้กะสิเป็นหนังงัว เป็นข่าซอย หอม หอมแดง หัวสิไคหรือว่าตะไคร้ อันนี้ก็สิเป็นหมูติดมันเด้อจ้ะ นี่ก็สิเป็นผักอีตู่หรือว่าแมงลัก ดอกผักบัว บ่ทันละเฮ็ด บ่ทันละสุกก็ยังหอมเตะดังเป็นตาแซ่บแล้วเด้อจ้ะเด้อ จุดไฟเลยจ้ะ ตั้งเตาเลยจ้ะ ต้องคนตลอดเด้อจ้ะเด้อ บ่ซั้นก็สิติดก้นหม้อเด้อ คนตลอด น้ำอยากน้อยเราไปเติมใหม่ก็ได้เด้อจ้ะ ต้องเติมน้ำ น้ำน้อยเกินไป เพื่อถ้าเผื่อเฮายังบ่ทันละใส่อันอุปกรณ์ลงไปมันก็ โอ้ คักอันนี้จ้ะพี่น้อง เพื่อสิได้กินง่ายๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวก็ต้องแบ่งให้ผู้เพิ่นเอาผักอันมาให้เฮาแน่เนาะ ผู้เพิ่นอันเก็บขี้เหล็กมาให้เฮา แล้วก็แบ่งให้อันคนแถวนี้แหละจ้ะ แล้วก็ตักใส่ถุงเข้าช่องแข็งไว้ ให้เจ้านายเป็นถุงเป็นถุงไว้ เพิ่นให้มาอุ่นกินเนาะ แล้วก็นิยมเอง มะนาวเองก็สิกินคือกันจ้ะ เพราะว่าเจ้านายก็อยาก ลูกน้องก็อยาก แต่มื้อนี้เพิ่นคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปงานประชุม มื้ออื่นมาเอาให้เพิ่นกิน บ่ได้เป็นง่ายที่จะเด้อเด้อ ใส่แป้งนัวลงไปเด้อจ้ะ โอ้ย ฮ้อน ใส่หัวสิไคลงไป ใส่ข่าลงไป หอมแดงลงไป อันนี้ไว้ใส่ทีหลัง เจ้านายบ่กินเนื้อ แบ่งให้เจ้านายก่อนนะจ๊ะ และจั่งใส่ กะสิใส่หมูลงไปก่อน ปาติโด สาเหตุที่ใส่ตอนหัวสิไคยาวๆ แบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่าถ้าสุกแล้วกะสิเอาอันตอนนั้นหัวสิไคหรือตอนตะไคร้ออก บ่ให้มันหกหม้อเนาะ เวลาเฮากินมันจั่งบ่หกถ้วยหกชามเนาะพี่น้อง เอาใส่ให้มันหอมซื่อๆ เพราะว่ามันหอมมันสุกแล้วก็สิเสิร์ฟออก สิเก็บออกเลยจ้ะ นั่นแหละจ้ะ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมอันเตือนให้เอาอันนี้ลงทีหลังเด้อ เพราะว่าต้องแบ่งให้เจ้านายก่อน เพิ่นบ่กินเนื้อ อย่าลงเอาลงของหมูเด้อจ้ะ อย่าลืม หมูลงเลยจ้ะ อู้ ฮ้อนเป็นฮ้อนเลยจ้ะ มันกระเด็นใส่เด้อ นิดหน่อยเกิน เลยจ้า บ่แซ่บให้เตะโลดเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดได้กินแซ่บให้เตะเลย เพราะว่ามันสิแซ่บแฮง ป๊าด มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันผงใส่นะ จนแดง จนแบบนี้เลย มันฮ้อน มันผงใส่ ปลาแดกอันนี้แซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้อง กินปลาแดกขวดเลยจ้ะ ເຈົ້ານາຍຍັງກິນປາແດກຢູ່ເດີຈ້າ ກໍເລີຍໃສ່ປາແດກໄດ້. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມໃສ່ອັນນີ້ລົງໄປກ່ອນຊິແຕ່ງອອກໃຫ້ເຈົ້ານາຍເດີ. ເພິ່ນບໍ່ກິນເນື້ອເດີຈ້າເດີ ຢ່າລືມເດີ ບອກເຈົ້າຂອງນີ້ແຫຼະຈ້າ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊີມໄດ້ແລ້ວບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ລືມຫຍັງນີ້ ມັນຊິຕິດໝໍ້ ຕ້ອງຄົນເດີຈ້ະ. ອູ້ ຫຼາຍຄັກອີ່ຫຼີ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລວກແຂນນະ ນີ້ ຈົນແດງໝົດເລີຍຈ້ະ ນ້ຳຮ້ອນລວກ. ຕອນເຊົ້າກະນ້ຳຕົ້ມຂີ້ເຫຼັກລວກມືນີ້ ນ້ຳຕົ້ມຂີ້ເຫຼັກລວກມື. ພໍຕອນນີ້ນະ ແກງຂີ້ເຫຼັກຜົງໃສ່ ນີ້ຈ້ະ ແດງເປັນຈຸດເລີຍ. ໂອ້ຍ ໃສ່ລົງໄປເລີຍ ແກງຕູຈ້າ. ຊີມຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ມັນຊິລວກປາກ ມັນຮ້ອນຈ້ະ. ຫອມຂ່າ ອຸ້ຍ ແຊບໆໆ ຫອມຂ່າ. ເພິ່ນຊິແບ່ງໃຫ້ເຈົ້ານາຍກ່ອນ ແບ່ງໃສ່ໝໍ້ນ້ຳຍານາງເດີຈ້ະ. ໂອເຄ แล้วก็ใส่อีกก็ได้ กินบ่หลายดอก ผู้เดียวเพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนอื่นเขาเจ้าก็กินเนื้อได้ มีเจ้านายคนเดียวกินเนื้อบ่ได้ แล้วก็ใส่นี่ลงไปเลย สิแซ่บจ้า มาเด้อพี่น้อง สุผู้สุคนนะจ้า ได้เวลากินแล้วจ้า เสียเวลาไปหมากหลายชั่วโมงเพื่อสิได้กิน บ่แม่นง่ายๆนะจ๊ะ แต่กะคุ้มค่า เพราะว่าแซ่บอร่อยแฮงเลยจ้ะ แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง มา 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 กินนำกันเด้อจ้ะ เสียดายแต่ฮ้อนไป เฮาสิตักออกมาแต่หม้อใหม่ๆ เด้อจ้ะ ยังฮ้อนอยู่ ก็สิแบ่งแล้ว ของเจ้านายหม้อหนึ่ง ของมะนาวหม้อหนึ่ง เพราะว่าเจ้านายบ่กินเนื้อเนาะจ้ะ มะนาวใส่หนัง หนังเค็ม ก็เลยแบ่งออกให้เพิ่น อันนี้ตอนหนังเค็มเด้อจ้ะ เอื้อนอีกมื้อหนึ่งจ้ะ ว่าสิบ่กินข้าวแลง แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บอีหลีอีหลอ ส่วนหลายบ่ได้จ้ะ ฮ้อน ฮ้อนอยู่ ส่วนหลายบ่ได้ แซ่บเลย ขี้เหล็กมีประโยชน์ วันที่ว่า ช่วยได้หลายแนวอยู่จ้ะ เฮ็ดให้นอนหลับดี แล้วก็อีหยัง หลายอย่างอยู่จ้ะ นอนคือบ่ได้ เป็นแบบกินดีต่อสุขภาพด้วยจ้ะ ขี้เหล็ก ขอล่ำขอลาพี่น้องนะจ๊ะ กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ ขอขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ ติดตาม คอมเมนต์มะนาวด้วยจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจมะนาวด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีและสบายดีเด้อจ้า บ๊ายบาย